5 กลุ่มผักผลไม้ต้านมะเร็ง สวัสดีค่ะ ปูจาก Eden Organic Family นะคะ วันนี้มัดรวมรายชื่อผักผลไม้ต้านมะเร็งไปดูกัน กลุ่มที่ 1 ผักตระกูลกะหล่ำ มีกะหล่ำปลี กะหล่ำดอก บรอกโคลี ผักกาดขาว เคล การป้องกันมะเร็งของผักกลุ่มที่ 1 ป้องกันมะเร็งปอด มะเร็งเต้านม มะเร็งหลอดอาหาร มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งตับ มะเร็งลำไส้ใหญ่ มีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยดูดซับสารก่อมะเร็ง ต้านการอักเสบ เพิ่มภูมิคุ้มกัน ช่วยการไหลเวียนเลือด และช่วยลดคอเลสเตอรอล กลุ่มที่ 2 ผักตระกูลหอมกระเทียม มีกระเทียม หอมแดง หอมใหญ่ กุ้ยช่าย ดอกหอม การป้องกันมะเร็งของผักกลุ่มที่ 2 กระตุ้นเอนไซม์ในการทำลายพิษ ยับยั้งการทำงานและการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง ช่วยส่งเสริมภูมิคุ้มกัน ช่วยลดความเสี่ยงจากการเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งลำไส้ใหญ่ และมะเร็งหลอดอาหาร กลุ่มที่ 3 ผักผลไม้ที่มีไลโคปีน มีมะเขือเทศ องุ่น สตรอเบอรี่ แตงโม การป้องกันมะเร็งของกลุ่มที่ 3 ลดความเสี่ยงจากการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งปอด มะเร็งกระเพาะอาหาร กระตุ้นเอนไซม์ในการทำลายพิษ ยับยั้งการทำงานการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง และช่วยเสริมภูมิคุ้มกันของร่างกาย กลุ่มที่ 4 ผักผลไม้ตระกูลส้ม มีส้ม มะนาว มะกรูด การป้องกันมะเร็งของกลุ่มที่ 4 ลดความเสี่ยงจากการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งเต้านม มะเร็งปอด ยับยั้งการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ปกติไม่ให้ไปเป็นเซลล์มะเร็งได้ กระตุ้นการทำลายสารก่อมะเร็ง ต้านการอักเสบ ต้านการแข็งตัวของหลอดเลือด กลุ่มที่ 5 ผลิตภัณฑ์ถั่วเหลือง มีเต้าหู้ น้ำนมถั่วเหลือง การป้องกันมะเร็งของกลุ่มที่ 5 ลดความเสี่ยงจากการเป็นมะเร็งเต้านม มะเร็งรังไข่ มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งปอด มะเร็งต่อมลูกหมาก ยับยั้งการเจริญเติบโตของเนื้องอกและเซลล์มะเร็งที่เกี่ยวกับฮอร์โมนเอสโตรเจน มีสารต้านอนุมูลอิสระ ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดใจ เม้น ติดตาม Eden Organic Family ด้วยนะคะ